ได้ยังได้ได้
เม็ดนั่นเลยล่ะ
ใส่หมดแล้วบ่
ซีนนั่นเอาขี้ใส่เนาะ
สามโลซีนมัน
กินดีๆพี่เชื่อ
สะพอนเพิ่งงามก็ได้มานี่
สบายดีสบายดี
จกเงินมาจกเงินมา แฟนกันเจอไหมเว้ยแฟน
โอ้เซอร์ไม่ได้ได้เซอร์ไม่
งามขนาด
งามบ่
เออเล็กเล็ก
คน งามบ่
งาม ต่างคนต่างเซอ สบายดีนะทุกคนวันนี้เราก็มาเฮิร์นเมะอะวันนี้ก็เป็นมื้อสงกรานต์ วันที่สิบสี่ เมษายน เขามาผูกแขนเฮิร์นไม่เท่า
ใช่จะไปคน เป็นแล้วใช่ไปห้องสูงแล้ว
สาวเดิน
ไม่ได้เอาจะมาปรุงโมเข้าไป
เดินมันตรงเข้าไปตรงเข้าไป
เปร่ ตรงเข้าไป แล้ว
ผงมัน
เดียวก็บ่เคยกำหนด มันเป็นสัก โยโดไปล็อกซิม
ตักอันข้าวเป๊ะอันนี้เอออันนั้นกิน ข้าวปูแฮนเฮิร์นไม่เท่า
เอามาช่วยเบอร์น้อยๆ
ฮะ ใครเนี่ย
คนงาม คนงามดิ้นเจ้าการ
ลิ้นแต่สาวก็ดังดึงมัน
โอ้ย เต็ม
เน่เน่เน่เดินมันลุก
เป็ดกับเคี้ยวมาแล้ว
เป็ด
ลุก เป็ดขิวได้เป็ดขิว
เพิ่งเคยกินวะ เป็ดคิว
เป็ดเขียวนะ
เป็ดเน่าแล้วอ่ะนี่นะ
เป็ดวะนี่นะ
เป็ดของแท้
นี่เป็นตะกิน
สองมื้อยังจะได้อยู่ เอ้ย
คุณสู้กันมา
เอาผู้ชายมาแล้วมันนี่
โอ้ผู้สาวมานั่งบอก
ฮะเคยเอ็นก็ได้หรอวะ บ่ได้ได้บ่ได้ คันผู้คันผู้อื่นเลยได้กับผู้อื่นนะ บ่ได้ผู้นี้ ร้องบ่ได้
เขาจะโคแบ้นะอันน้ำฮ้อนโลกบ่บ่
เออวางคือเดียวไปนั่น
โอ้ยเปิดรู้ดังปืนแล้วมันนี่นะ
หลายคนต้องได้มากินกัน
ออกกันออกกันหน่อยดิ มันกินแล้วนี่ไม่เลี้ยวเพิ่มบ่ยักนี่กะ
เอาขูดขนแบ
กันปันในกูนึง
เล่นท่ายมันคือการท่ายกันเป็น
หัวหน้าเลยจะปันเป็นหัวหน้าอะไร
หลาย เท่าแม่กระเดะที่เจ้า
เจ้าซีมาแต่เช้านี่มา
มันเทยังบ่
มาประมาณสามสิบนาที
เอ็ดโคเอ็ดโคตาเดชนอกกระฟิง หลายเชือกโซ่เลยว่าแกได้ดีแล้ว
มึงจะขนมชั้นอยู่ยังกินอยู่เนี่ย
ได้แต่กระซ้ำ
เผาแบน้ำ
โอ้แต่เหลากูดิ บ่เป็นยังไง
เอาโม่เป็นสีนะได้ป่ะ
ได้ ไม่ได้กะลก
ค่อยถ้าได้กินจำแบบนี้ ยืนนะ
นี่ก็กำลังเผาแบ
ขายทุ่งขายถึงจะน้ำนั่นกันตัวละร้อยตัวสองร้อยนะ
ระหว่านไว้แล้ว
บาหวานนักมา โอ้บาหวานนักมา ใส่ผู้ชาวได้สาวบาหวานผู้ชาวเจ้าได้
หำมันหรือหำแบ
เขากินเขากินทำแบ เรียนทำมันวะ
บ่วาดกินบ่ยาเลย
มื้อแรกนี่ได้ลายเธอแล้วเนาะ
สองเธอเลยเธอผู้น่ากินหลายๆเลยนะได้ลูกน้ำมูได้ สามเถื่อก่อน
ทางให้เขาว้าวนะ
จะเธอเหรอนายนะ
สามเถื่อ
สามละ
เริ่มได้ลูกแล้ว
มีหายเธอได้โอ๊ตเอาพวกอยู่บ้าน
เอาไหม
เย็นเราอีกว่าเย็นเจแล้วลูกนะ กำลังกำลังเลยว่าเขาเอานี่นะ
กำลัง
เป็นเลิกคักบ่
คักล่ะ คักคักลายดีเด้อ
คักหลายนี่เด้อ
คนอีสานเนี่ยไทยอีสาน โตแล้ว
เออมาพี่จะฮอด
เจอมึงพ่อนะพี่มึงพ่อนะ
ยกมือไล่แซ่บจะบอก
นี่นะฮะ
เอาโหแบ
เอ็ดตัวก่อนนะ
สะพอนเพิ่งห้ามก็ได้มานี่
สบายดีสบายดี
จงงานมาจงงานมา เงินมาวันนี้ ไอ้แฟนกัน เซอร์ไม่บ่ไอ้แฟน
โอ้เซอร์ไม่ได้ได้เซอร์ไม่
งามขนาด
งามบ่คน
เล็กเล็ก
งามบ่
งาม ทั้งคนดังเซอร์
ยาเราคนบีงามนะ
เล็กมาดิ
เลี้ยงเลี้ยงไปเลยวะ
เราเอาเซอร์มาพู
เลี้ยงยา เลี้ยงยา เลี้ยงยาเอา
เออ
สบายดีสบายดี
บ่ปันแล้วลูก เม่เป็นโสดมานี่
เอามือเว้นไปมือแปะเป็นเจงกันไปเอามือกะทิกินก็ได้ไป ไปจะได้คลิป
ไม่เฮ้ยล้อนั่นแหละ
กำลังจะอีกโมโห
มาดีมาแล้ว
ใจได้ไหมครับ สองหน่วยนี่นะปุ๊บโหย nhãอยู่
มามีเสือเดินก็นั่นซุกอะไร
อย่าลอยแล้วนั่น
อย่าลอยนะ
อย่าลอยมามีเขาแล้ว
ลอย
เรามันแห้งแน่เป็นคอยกระดอก
กำลังโคอยู่
เขาก็ซอยแต่เขาจะเอ็ดกินปะ ป้าตึง ไปลินสงกรานต์นะคะนะไป
มีดนตรีในหัวใจ
ยังไม่ได้เปิดเลย
แป้งมีดนตรีในหัวใจ
กินไส้ไหนกินไส้ไหน
มืดบ้าบ้าไปกินแล้วจอก
กินโบเก่ง สาวโมกินเบเก่งนะ
เออมา มัดมัดมัด
มาแล้ว
เอามีมัด
นี่คืออันน่ะ
มาพี่มา
ได้บ่เพิ่มได้บ่
วิธีตองแล้วบ่หม้อนั่นน่ะตองแล้วตองแล้ว
จะมาผูกมันเสิร์ฟ
เลย อันนี้ได้บ่ใส่บ่ใส่
เออละผมช่วยเธอแล้ว
เขาซอยใส่อันนี้นะ
แม่
ใช่ไหม
เม็ดแล้วล่ะ
ใส่หมดแล้วบ่
ซีนนั่นเอาขี้ใส่เนาะ
ตามเนาะซีนมัน
กินดีๆพี่เชื่อ
โยมากินแบบนี้มันจะ
อืม อาจารย์จะโคมาคิดบ่ ตำเสื้ออันนี้บ่ มีเลยบ่อันนี้นะ
มาพี
มาพีแบ้
เขาบอกหลายแล้วเนาะ
อืมพอละ
ซื้อซื้อกือก้อนยังสมายังเขาสโลป